รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากที่ใดที่มีเมนูนักชิมกูรูขอพาไป
อยากจะรู้ว่ามีอยู่ที่หนใด จะไปตามหามาให้ชม
กี่เรื่องราวกี่มุมก็ตามจะไปสรรหาไกลหรือไกล
ถ้าอยากรู้อะไรที่น่าสนใจ ก็เปิดมาเจอกันช่องนี้
ก็พวกเรากูรูคู่อร่อยที่จะคอยพาชิมและเดินทางก็พวกเรากูรูคู่อร่อยจะคอยหาเรื่องราวที่เขาควรกูรูคู่อร่อย
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจอย
พบกับเราสองคนกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการกูรูคู่อร่อย plus ค่ะ
กับรายการกูรูคู่อร่อย รัฐ ครับ
คุณอาขาดูรายการของเรานะคะ แน่นอนค่ะว่าไม่ได้มีแค่ความอร่อยนะคะ
พูดง่ายๆว่าความรู้คู่ความอร่อย
ใช่แล้วล่ะค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะมีเรื่องราวของหนึ่งในวัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหาร และมีราคาแพงมาก เน้นและย้ำว่าแพงมากเอามาฝากกันค่ะ
มีอยู่นะตอนนี้นึกได้อยู่สองอย่าง
ค่ะ
แล้วก็ในเมื่อนำมาประกอบอาหาร มันจะต้องมีคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดก็คือประกอบอาหารแล้วเนี่ยชูรสชาติของอาหาร ให้โดดเด่นอร่อยเป็นที่ประทับใจ แล้วก็สาเหตุของความแพงเนี่ยมันไม่ใช่แค่รสชาติอย่างที่อาว่าอย่างเดียวคือมัน ถ้าสมมติว่ามันอร่อยจริงแต่มันหาง่ายเงี้ย
อืม
มันก็ดาดดื่น
ค่ะ
ใครก็กินได้ใครก็หาได้แต่นี่มันหายากมากบางทีต้องเป็นฤดูกาลบางทีอยู่ในที่ที่มันลึกลับมนุษย์เราเองเนี่ยยังมองไม่เห็น เครื่องเทศชนิดนี้แพงมากมันเป็นเหมือนเกสรดอกไม้เล็กๆเนี่ยนะโอ้โห
คุณอาพูดขึ้นมานึกออกเลยนะพอคุณอาพูดว่าเกสรดอกไม้
นึกออกไหม เขาเรียกว่า saffron
หญ้าฝรั่ง
หญ้าฝรั่ง หลายคนชอบออกเสียงว่าหญ้าฝรั่ง มัน เจ็บใจตรงที่ว่าเราเป็นคนไทยทำไมยังผันวรรณยุกต์ไม่ถูกไม่เอกไม่โท
ค่ะ
นี่พูดจริงๆนะ ไม่ต่ำกว่า 3-4 คนที่ไปคุยกับเขาแล้วเขาออกเสียงว่าหญ้าฝรั่ง ผมไม่ใช่มันต้องหญ้าฝรั่ง saffron
ฝรั่ง ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็แพงเช่นกันที่จะพูดถึงนี่อันนี้
อีกอย่างหนึ่งก็เห็ดไง
เห็ดนี่มีหลายชนิดนะคุณอาที่ราคาสูง
เอาที่สูงที่สุด
ตอนนี้ก็คงถ้าเป็นสากลด้วยก็คงหนีไม่พ้นเจอว่าทรัฟเฟิล
เห็ดทรัฟเฟิล
แล้วก็โดดเด่นเพราะว่ากลิ่นชัดเจนมาก
มีทั้งทรัฟเฟิลขาวมีทั้งทรัฟเฟิล
Black Truffle ค่ะ
ดำ
คุณอาพูดถึงเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ
อืม
กลิ่นเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยเพราะมีกลิ่นที่หอมแบบเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะตัวของเจ้าทรัฟเฟิลนี่นะคะ
อืม อืม
แล้วเจก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าเจ้าเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยคุณอาคะ
อืม อืม
ทำไมราคาถึงได้แพงขนาดนี้เขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่าวิธีการหาเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ย มันน่าสนใจนะจะเคยได้ยินมาบ้างแต่ว่าตอนเนี้ยไม่เคยมีความรู้ด้านเห็ดทรัฟเฟิลโดยละเอียดเคยแต่ชิมอย่างเดียว
เอาละถ้าจอยบอกว่าสนใจ
ค่ะ
อยากจะรู้เรื่องราวของเห็ดทรัฟเฟิล อาก็พอจะเล่าให้ฟังกันได้แต่ว่า เรื่องนี้มันยาว อดใจไว้รอช่วงหน้าดีกว่าไหม
ได้ค่ะคุณอา
นะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะตอนนี้นะคะเราไปพบผู้สนับสนุนรายการแสนใจดีของเรากันก่อนนะคะแล้วช่วงหน้าคุณอาจะมาเล่าเรื่อง ความหายากว่าทำไมเห็ดทรัฟเฟิลถึงได้แพงขนาดนี้นะคะเจอกันช่วงหน้าค่ะ
ใช่แล้ว
สาระดีกับอีซูซุ แซฟรอนหรือหญ้าฝรั่นมีคุณสมบัติให้กลิ่นหอม แม้จะใช้เพียงนิดเดียวเป็นเครื่องเทศที่ได้มาจากเกสรตัวเมียของดอกแซฟรอน ซึ่งในหนึ่งดอกจะมีเกสรแค่ 3 เส้นเท่านั้น มีกรรมวิธีการเก็บที่พิถีพิถัน และต้องมีความเชี่ยวชาญ ทำให้แซฟรอนจึงเป็นเครื่องเทศที่มีราคาแพงที่สุดในโลก สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
กลับมาในช่วงที่2ของรายการค่ะตามที่คุณอาได้สัญญาไว้แล้วนะคะว่า
ครับ
เบรกที่แล้วจะถามคุณอาไว้ว่าเจ้าเห็ดทรัฟเฟิลอะทำไมราคาถึงได้สูงขนาดนี้กรรมวิธีในการหาเนี่ยมันหายากเย็นแค่ไหนคือได้ยินมาคร่าวๆแล้วล่ะค่ะว่า
อืม อืม
หายากมากแล้วก็มีขั้นตอนยุ่งยากน่าดู
อ๋อ
แต่ว่ามันเป็นยังไงคุณอาก็เลยว่าเก็บมาเบรก2เลยจอยเดี๋ยวคุณอาเล่าให้ฟังยาวๆเลย
คือเรื่องของเรื่องก็คือว่าไอ้เจ้าเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยมันไม่เหมือนกับอะไรทั่วไปเนี่ยนะต้นหมากรากไม้เนี่ยตั้งอยู่บนดินใช่ไหมล่ะ แต่ไอ้เจ้าเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยเห็ดโคนมันก็ยังโผล่ออกมาใช่ไหม
ค่ะ
แถวที่ที่มีจอมปลวกเขาบอกว่าเห็ดโคนเนี่ยจะขึ้นเยอะแต่ของเรามันแค่เห็ดโคน นะฮะ มันแพงสู้ไอ้พวกทรัฟเฟิลไม่ได้เพราะไอ้ทรัฟเฟิลมันอยู่ใต้ดิน
ค่ะ
มันอยู่ในดินแล้วมนุษย์เนี่ยมันไม่มีขีดความสามารถหรอกต่อให้มันหอมหวนยวนใจยังไงก็ไม่ได้กลิ่นแต่ว่าสัตว์ชนิดหนึ่งเนี่ย มันได้กลิ่น แล้วมันก็คุ้ย แล้วมันก็กินแล้วมันก็ชอบมาก นี่หัวสูงซะด้วยนะ
เออแต่ต้องเป็นสัตว์ชนิดนี้ด้วยใช่ไหมคะชนิดเดียวนี้ตอนแรก
รู้รส ตอนแรกก็คือเจ้าหมูป่านี่แหละ
หมูป่าที่เรามาผัดเผ็ดกันเนี่ยนะ
นี่แหละหมูป่านี่แหละ
ถ้าเป็นหมูฝรั่งมันก็คือหมูที่ เคี้ยวเคี้ยวอยู่ข้างนอก
ไม่รู้ละหมูป่าฝรั่งนี่แหละ
ค่ะ
เขาก็คุยคุยคุย มนุษย์ก็เห็นข้าวแล้วก็โอ๊ย
กินอะไรอ่ะหมูป่ากินอะไรอืม
ได้กลิ่นโอ้ยมันหอมหวน ก็ เอามาประกอบเอาหงอาหารโอ้โหกลายเป็นของ
ของดี
ดีไป
มีกลิ่นหอม
ทีนี้มนุษย์ก็ไม่ใช่แค่จะมารอ ให้หมูมันไปคุยอย่างเดียวละ จับหมูมาแล้วก็เนี่ยเอาเชือกคล้องคอแล้วก็ พาเดินเหมือนจูงหมาให้มันไปหา
ค่ะ แล้วพอมันเริ่มเจอมันก็จะ
มันก็คุย
ปุด
พอคุยคุยปั๊บมันไม่คุยเปล่าดิพอเจอปั๊บ ดึงมันไม่ทันอ่ะ มันงับฟับ
งับ หายไปเลย
หายไปเลย อย่างน้อยก็ครึ่งอัน
หลักหมื่นหลักหมื่นหายไปแล้ววับ
หลายตังค์แล้ว นั่นแหละ
ค่ะ
ดึงไม่ทันมันหรอกมันเร็วเพราะว่าเขาคุยคุยคุยเนี่ยเขาก็แย่หน้าเข้าไปนะหน้าเขายื่นยื่นอยู่แล้วนี่นะ
ค่ะ อ่าค่ะใกล้ปากใกล้จมูกมาก
งับฟุบมนุษย์ก็หาวิธีแก้เผ็ดหมูไม่เอาแกแล้วแกชอบเห็ดทรัฟเฟิล
ทำยังไงดีล่ะ
ฉันเอาสัตว์ที่มันสามารถดมได้ชี้จุดให้ฉันได้ แล้ว มันไม่กิน ดีกว่า
อืม นั่นก็คือ
สุนัข
อ๋อให้เขาดมกลิ่นทรัฟเฟิลก่อน
นะเขา ฝึกจนกระทั่งรู้โธ่หมานี่ขนาดยาเสพติดนะซุกซ่อนมากลิ่น
ใช่ใช่ใช่
มนุษย์ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยเขายังรู้เลยใช่ไหม
แล้วที่สำคัญคือเจ้าหมาน้อยนี่เขาไม่รับประทานเจ้าทรัฟเฟิลด้วยเขาก็เหมือนฟังคำสั่งเจ้านาย
ไม่เขาชี้จุดให้คุยให้เจ้านายเห็นเขาก็ยืนรอให้เจ้านายหยิบไปอะไรทำนองนั้น
อ๋อ อ๋อ
เขาไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรกับเห็ดทรัฟเฟิล
แล้วมันต้องขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหมคุณอามันไม่สามารถแบบปลูกได้ทำฟาร์มได้
ถูกแล้วไม่สามารถเพาะ ไม่มีแล้วมันก็เกิดขึ้นในประเทศยุโรปแถวๆเนี่ย แถวๆละแวกนั้นน่ะ เนี่ยฝรั่งเศสโครเอเชียอะไรประเภท มีหลาย 4-5 ประเทศแถวๆนั้น
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นฤดูกาลด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม จะเคยได้ยินมีทั้ง black truffle แล้วก็มี white truffle คือมีทั้งขาวและดำ
แต่ว่าที่แพงที่สุดก็คือขาวแพงกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่เรากินเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ หนักไปทางดำเพราะมันจะถูกหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วเดี๋ยวนี้บางทีมีน้ำมันเห็ดทัฟเฟิล มีการขายเป็นขวดเล็กๆเป็นน้ำมันจริงๆแล้วเห็ดทัฟเฟิลมันไม่มีน้ำมันขนาดนั้นหรอกมันก็คือน้ำมันมะกอกนี่แหละเพียงแต่เอาเห็ดทัฟเฟิลเนี่ยมา
ค่ะ ไปบ่มเอาไว้ใช่ไหมคะใส่ไว้
ไปใส่กลิ่นหน่อยนึงแค่นั้นเอง จริงๆแล้วน้ำมันจริงๆของมันน่ะ
อืม ค่ะ
มันไม่มีหรอก
ไม่มี ค่ะ
โอ้ยจะขืนเอาไปคั้นเป็นน้ำมันหมดเห็ดไปต้องไม่รู้เท่าไหร่ไม่คุ้ม
เปลือง รู้แล้วค่ะคุณอามิน่าทำไมเห็ดทรัฟเฟิลถึงได้เป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารที่มีราคาแพงแสนแพงนะคะ
ใช่แล้ว
มันก็จะมีกรรมวิธีในการหา ที่ยากในการเก็บนะเนาะคุณอาเนาะจริงๆเราก็คือเราต้องแย่งกับเจ้าหมูป่านั่นเอง
ใช่
<chuckles>
แต่ก่อนอื่นเนี่ยรสชาติเขาจะต้องดีมากชูรสแล้วทำให้มนุษย์เนี่ยโอ้โหทั้งได้กลิ่นทั้งสัมผัสรสชาติแล้วมันจะ อาหารเนี่ยมัน จากอาหารธรรมดามันเหมือนเป็นอาหารวิเศษขึ้นมาเลยอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ ฉะนั้นช่วงหน้านะคะ ร้านอาหารที่เราจะไปชิมกันนั้นจอยเชื่อว่าวันนี้เราพูดถึงเรื่องทรัฟเฟิลคุณอาก็คงจะไม่พาไปทานเห็ดโคน
เพราะฉะนั้น ก็นั่นแหละดิ
หรือพาไปทานเห็ดฟาง เราจะได้ชิมเห็ดทรัฟเฟิลแน่นอนแต่ว่า
<laughs> ไปร้านที่มีเมนูหลายเมนู
ที่มีวัตถุดิบผสม
ถูกต้อง
เห็ดทรัฟเฟิลลงไปในนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
แต่ว่าจะเป็นร้านอะไรนะคะ เดี๋ยวพักสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
สนับสนุนโดยช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆที่ King Power Application
กลับมาในช่วงที่3ของรายการครับคุณผู้ชมครับ กลับมาเพื่อพบกับร้านที่มีเมนูเด็ดเด็ดจากเห็ดทรัฟเฟิลโอ้โหเมนูเหล่านี้รับรอง ชูรสด้วยเห็ดทรัฟเฟิลแล้วเป็นที่ประทับใจแน่นอน แต่เท่านั้นยังไม่พอครับยังมีเมนูอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย ถึงตรงนี้ จอย คุณผู้ชมคงอยากรู้แล้วใช่ไหม <laughs> ว่าชื่อร้านอะไร
ใช่ค่ะ
ชื่อร้านเขาเนี่ยนะประเทศเป็นชื่อประเทศประเทศหนึ่งชื่อของคนในประเทศนี้ถ้าชื่อประเทศก็คืออิตาลีชื่อของคนก็คืออิตาเลียน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าประเทศนี้เขาก็ อยู่ในโซนที่จะหาเห็ดทรัฟเฟิลได้
อืม
มีนะฮะนั่นก็คือร้านที่ชื่อว่าอิตาเลียน พราวฟ้าครับ
อุ๊ย ร้านนี้คุณอา
เอ้าเป็นอะไร
ร้านนี้ชอบมาก
เอ้าเหรอเคยไปใช่ไหม
ร้านนี้ชอบมากใช่ค่ะร้านนี้คือโดนใจสุดๆเลยคุณอาค่ะเพราะว่าพิซซ่าเห็ดทรัฟเฟิลของเขานี่ดีสุดๆไปเลยคุณอา
อ๋อ เหรอ
เคยสั่งมาทานแล้วแบบประทับใจ
เอ้าดีใจที่ใจตรงกัน แล้วก็เชื่อว่า คุณผู้ชมก็คงจะถูกใจด้วยเหมือนกัน นะฮะ แต่ว่าเขาจะมีเมนูอะไรบ้างที่น่าสนใจ เราไปชมพร้อมๆกันเลยก็แล้วกันครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
ร้านอิตาเลียนพาวฟ้านะฮะก็เป็นร้านชื่อคำว่าพาวฟ้าเนี่ยชื่อของลูกสาวนะครับเป็นลูกสาวแล้วก็พอลูกสาวคลอดเราก็เลยตั้งชื่อเป็นร้านอิตาเลียนพาวฟ้าเปิดมาได้ตอนนี้เนี่ยร้านสาขาที่ทาวน์อินทาวน์เนี่ย11 ปีแล้วฮะ เริ่มแรกเลยเนี่ยเป็นคนชอบทานอาหารอิตาเลียนนะฮะแล้วก็เพื่อนค่อนข้างเยอะก็เลยตัดสินใจว่ามาเปิดเป็นร้านอาหารอิตาเลียนแล้วบังเอิญได้รู้จักเชฟด้วย ชื่อร้านก่อนนะชื่ออิตาเลียนพาวฟ้าเนี่ยคำว่าพาวฟ้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นรสชาติแบบคนไทยนะครับเราก็เลยปรับปรุงอาหารเนี่ยให้เป็นแนวแบบฟิวชั่นให้ถูกปากคนไทยรสชาตินี่ค่อนข้างจัดจ้าน ในเรื่องของเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องฆ่าเชื้อในร้านนะครับทุกๆ7 วันส่วนพนักงานทุกคนเนี่ยเราก็ให้ไปฉีดวัคซีนป้องกันเรื่องของโควิดแล้วก็ทุกลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราต้องมีการเรื่องของวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็ล้างมือก่อนรับประทานอาหารครับ กลุ่มลูกค้าเนี่ยจะเป็นกลุ่มครอบครัวมากกว่านะครับครอบครัวแล้วก็เป็นบริษัทซึ่งโชคดีว่าอยู่ตรงทาวน์อินทาวน์เนี่ยฮะจะมีบริษัทพวกสตูดิโอเยอะมากเลย นะครับก็ เขาก็จะมาทานกันเป็นพวกกลุ่มพวกบริษัทด้วยส่วนหนึ่งแต่ส่วนมากจะเป็นลูกค้าครอบครัวมากกว่า ครับจริงๆแล้วเนี่ยเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยฮะจะมีความหอมนะครับแล้วก็ใช้ประกอบอาหารแล้วก็โรยบนหน้าอาหารนะครับแต่เราก็มาคิดค้นว่า เราจะทำไงให้มาใส่พิซซ่าได้แต่ว่าเราใช้ตัวซอสที่สำเร็จรูปแล้วนะครับผสมกับส่วนผสมพวกพาร์เมซานนะครับ แล้วเราก็มาทำพิซซ่าลองทานดูก็ปรากฏว่าลูกค้าชอบมีกลิ่นหอมแล้วก็เป็นอะไรที่ขายได้ค่อนข้างมากครับผมครับ เมนูของที่นี่นะฮะก็จะเป็นหอยแมงภู่ราดซอสมะเขือเทศทานกับขนมปังแล้วก็ซี่โครงแกะย่างแล้วก็จะมีพวกพิซซ่าเป็นพิซซ่าเห็ดทัฟเฟิลส่วนเป็นเส้นก็จะเป็นสปาเกตตี้ผัดปลาเค็มนะครับค่อนข้างที่จะหอมแล้วก็จะเป็นเส้น angel hair เส้นผมนางฟ้านะครับผัดกับเนื้อปูก้อน พิซซ่าทัฟเฟิลเนี่ยนะฮะก็จะเป็นพิซซ่าสำคัญคือแป้งบางกรอบนะครับแล้วก็ตัวเนื้อซอสของทัฟเฟิลเนี่ยนะฮะจะเข้าไปในตัวพิซซ่าเลยแป้งพิซซ่านะครับก็ทานง่ายแล้วก็หอมอร่อย ส่วนอีกจานหนึ่งนะฮะก็จะเป็นหอยแมงภู่ ราดซอสมะเขือเทศนะครับไว้ทานคู่กับขนมปัง นะครับทานคู่กันปกติหอยเนี่ยเราก็จะไปทำในเรื่องของการอบใส่สมุนไพรทานใช่ไหมฮะแต่ว่าเราปรับเมนูเอาซอสมะเขือเทศเนี่ยผัดใส่ใบโหระพานะครับแล้วเราก็มา ปั่นกับซอส ใส่ลงไปในหอย ทำให้มีความกลมกล่อมแล้วก็ น่าทานยิ่งขึ้นครับ ส่วนจานนี้นะฮะก็เป็นซี่โครงแกะย่างครับซี่โครงแกะย่างเนี่ยบางคนไม่ชอบทาน ซี่โครงแกะแต่ของเราเนี่ยพิเศษก็คือว่าเราจะใส่ในเรื่องของ herb นะครับโรสแมรี่เพื่อดับกลิ่นของตัวเนื้อแกะแล้วก็จะมีส่วนของพริกไทยที่นี่เราจะมีน้ำจิ้ม2ถ้วยนะฮะถ้วยแรกก็จะเป็นเรื่องของน้ำจิ้มแจ่วรสชาติคนไทยนะครับกับรสมิ้นท์นะครับจะได้ทานคู่กันได้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเส้นนะครับเส้นก็จะเป็นในเรื่องของสปาเกตตี้ผัดปลาเค็มที่บอกว่ารสชาติก็ต้องเป็นคนไทยจัดจ้านแล้วจะใส่พริกแล้วใส่พริกแห้งลงไปด้วย อีกส่วนหนึ่งจานสุดท้ายนะครับก็อันนี้เมนูขึ้นชื่อเลยก็จะเป็น Angel Hair นะครับผัดใส่เนื้อปูก้อนนะครับค่อนข้างที่จะหอมเพราะลูกค้าชอบมากคือเราได้ใส่เนื้อปูลงไปด้วย นะครับตรงส่วนนี้ ครับร้านอิตาเลียนพาวฟ้าทาวน์อินทาวน์นะครับก็เปิดตั้งแต่ 11:30 น.นะครับถึง 5 ทุ่มนะครับเราเปิดบริการทุกวันครับอยู่ที่ถนนศรีวรานะครับใต้คอนโด ชื่อ JW Boulevard ครับผมมาจอดรถในคอนโดได้ฮะกว้างขวางครับสะดวกสบายนะครับติดต่อนะครับเบอร์ผมโดยตรงได้เลยดีกว่าสะดวกกว่านะครับ 063 354 4663 ครับ Facebook นะฮะ เข้าไปในอิตาเลียนพาวฟ้าครับผมขอเชิญชวนนะครับว่าถ้าใครท่านใดนะครับลูกค้าชื่นชอบอาหาร อิตาเลียนที่เป็นแบบฟิวชั่นนะครับ ก็สามารถที่จะมาที่นั่งทานรับทานที่ร้านได้หรือจะสั่งแล้วให้ทาง LINE MAN หรือ Grab นะครับไปส่งได้
นี่ขนาดแค่ดูภาพนะคะจินตนาการในหัวก็กลิ่นทรัฟเฟิลขึ้นมาเลยค่ะคุณอาขา
หืม โอ้โหเหมือนได้กลิ่น
หลุดออกมานอกจอเลยแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบสตาร์ทเครื่องนะคะ
ใช่แล้ว อืม
หยุดไว้ก่อนค่ะตอนนี้เข้าสู่ช่วงคำถามประจำสัปดาห์กันก่อนนะคะมาทายคำถามกันก่อนรับของรางวัลกันก่อน
หยุดไว้ก่อน อ่า คำถามง่ายอีกแล้วแหมง่ายทุกสัปดาห์เลย
ค่ะ
<laughs> เห็ดทรัฟเฟิลมีกี่ชนิดครับคุณผู้ชมครับ รู้แล้วส่งคำตอบมาเลยนะครับตามที่อยู่ที่ปรากฏนี้ครับ
อีกหนึ่งช่องทางในการส่งคำตอบนั่นก็คือทาง LINE ค่ะ @friend ID LINE กูรูคู่อร่อยหรือจะสแกน QR code นะคะตามนี้เลยค่ะส่งมาเลยนะคะ
แล้วผู้ที่ตอบถูก จะมีผู้โชคดีอยู่3ท่านครับที่ได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ
ค่ะอย่าลืมนะคะติดตามความเคลื่อนไหวรายการกูรูคู่อร่อยนะคะได้ใน Facebook ค่ะพิมพ์คำว่ากูรูคู่อร่อยภาษาไทยนี่เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์มาเป็นแฟนเพจรายการของเราด้วยรวมถึงอีกหนึ่งช่องทางค่ะนั่นก็คือ YouTube ค่ะกูรูคู่อร่อย Channel นั่นเองค่ะเข้าไปดูรายการของเราย้อนหลังได้เลย
Channel เข้าไปเลยรายการครั้งไหนที่ดูแล้วพลาดไปไม่ได้ดูเข้าไปดูได้ดูแล้วอยากดูอีกดูได้เอ๊ะนึกถึงคำถามที่เราเอ๊ะตอบว่าอะไรนะอย่าบอกใครนะเปิดเข้าไปดูได้
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ห่วงห้ามเลยค่ะ
<laughs> เอาละวันนี้รายการกูรูก็อร่อยจอยกับผมก็ต้องลากันไปแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ยังคงพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์เหมือนเช่นเคยนะครับททบ 5 HD ช่องหมายเลข
5 ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์
อาทิตย์ใช่ค่ะ
11:35 น.
เป็นต้นไปนะคะแล้ววันนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
สถานที่ถ่ายทำแสนสวยของเรานะคะโรงแรมหัวช้าง Heritage นั่นเองค่ะที่นี่นะคะนอกจากจะมีห้องพักที่สะดวกสบายนะคะสวยงามแล้วนะคะบรรยากาศดีด้วยที่จอดรถสะดวกสบายมาก เรายังมีนะคะ ร้านอาหารของที่นี่อร่อยมากหรือจะมาทานเป็นพวกเซตน้ำชาก็ได้ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยนะคะโรงแรมหัวช้าง
ใช่แล้ว ฮะ
Heritage ค่ะวันนี้หมดเวลาของจอยและคุณอา
ครับ
และรายการกูรูคู่อร่อยแล้วนะคะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะส่วนจะมีเรื่องราวน่ารู้อะไรมาฝากกันบ้าง
ครับ
อดใจรอไว้ค่ะสัปดาห์หน้าเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ